น้ำพริกกากหมู ถุงละร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ
ถุงใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ ก็ฝากเพื่อนด้วยนะครับ
เช้านี้ก็
สนับสนุนทนันให้ทนันได้มาคุยกันอย่างนี้หาความรู้เอาเพื่อนมาคุย
ที่กรุงเทพก็ฝนตกนะครับเพื่อนๆ
มาช่วยลุงพล
ก็
มาช่วยพูดแทนลุง
อากาศ
ก็สนับสนุนสินค้าต่างๆที่ธนันขายครับ
สดชื่น
ยูทีมแซด
กว่า ทุกๆวันที่ผ่านมานะครับเนาะ
มามิพีค ซีนิเฟก นะครับแล้วก็
ช่วงนี้ก็
รีอาผลิตภัณฑ์ลดหุ่น
ฟังนะครับ
ตอนนี้ได้ข่าวว่า
ฟังแอดธนันเขา
ทนายสมเกียรติไปเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ
บรรยายนะครับ
ก็ ผมก็เป็นตัวกลางในการสื่อสารเรื่องนี้แหละครับ
เกี่ยวกับ
ผมเอาเรื่องหลังดีกว่าเบื้องหลังทนายสมเกียรติเป็นพรีเซนเตอร์ผมนั่นแหละเป็นตัวกลางในการสื่อสารกับลีอาบอกว่า
เรื่อง ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเนาะ
ให้ทนายสมเกียรติ เป็นพรีเซนเตอร์เป็นอะไรนะตัวคนทดลองแหละครับเป็นหนูทดลอง ให้เรา เอฟ ซี ดูถ้าได้ผลรับรองคุณขายได้แน่ เขาก็เกิดไอเดียปิ้งผมไม่คุยกับเขานะครับเขาก็ติดต่อทนายสมเกียรติกันอ่าอันนี้ผมคือผู้อยู่เบื้องหลังก็คุยอวดหน่อยคุยอวดนิดนึง <laughs> เพราะเดี๋ยวใครจะไม่รู้ว่าธนันไม่ได้อยู่ธนันก็มีส่วนอยู่เบื้องหลังอ่า ก็ ผมไอเดียผมผมคิดมาผมไม่คุยกับพอดีวันนั้นผมกลับไปแล้วผมไป ไปกระปูก็ไปนั่งคุยกันกับลีอาที่ปราจีนบุรี ก็ออกไอเดียให้ ก็ ก็ดูรอดูชมครับว่าท่านสมเกียรติจะลดจริงหรือเปล่าครับ
นี่ นี่ครับ
คนที่สั่งมาเมื่อกี้ครับเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผมขึ้นไลฟ์เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบเองนะครับเอาใครสั่งมาตอนเนี้ยเดี๋ยวผมเข้าไปตอบเองพอ
เสื้อกกอกครับ มีใส่เหมือนกันนะครับเสื้อกกอก
add ไลน์เข้ามาได้เลยครับไลน์แอดธนันนะครับหมูแดดเดียวพร้อมส่งวันพุธนี้เลยนะครับ
กลับหัวกลับหางอยู่
พร้อมส่งวันพุธนี้นะครับแล้วก็ อันนี้พร้อมส่งเลยนะไอ้กากหมูนะพริกกากหมูเนี่ย พริกกากหมูเนี่ยเขามีเขาเขาทำไว้แล้วนะครับพร้อมส่งแบบนี้เลยนะครับนะอ่าน้ำพริกกากหมู
ฟังแอดธนันนะครับ ไม่รู้ สำหรับผมไม่รู้จะ
แคบหมูหรือกากหมูไม่รู้นะครับนะ
พูดอะไรนะครับเนาะ อะไรที่ว่า เกี่ยวกับ
ก็ลุงพลสิ่งที่ลุงพลโดนเนี่ยก็คือมันเป็นระบบกระบวนการยุติธรรมครับ ถ้าลุงพลยังเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเหมือนสมัยก่อนเนี่ยก็คงต้องติดคุกครับ
เรื่องต่างๆของ ลุงพลนะครับ คนอื่นเขาก็
คงไม่มีเงินไปประกันแล้วครับ
วิเคราะห์
คนอย่างลุงพลสมัยอดีตเนี่ย นะครับ
บรรยายไปหมดแล้วครับไม่รู้จะ
คนอย่างลุงพลสมัยอดีตเนี่ย
บรรยายอะไร <laughs> ก็
คุณบุษบาสั่งไปแล้วเดี๋ยวก็คงจะถึงไวๆเนี่ยนะครับวันนี้ก็คงจัดส่งนะคุณบุษบา
ฟังอย่างเดียวครับ ว่า
เอาไปแก้มเบียร์ได้แก้มเบียร์ปุบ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 
รอให้ ไลฟ์สดได้ก็
พูดแล้วน้ำลายไหลเดี๋ยวกินข้าวต้มดีกว่า
คง อีกนานนะครับไลฟ์สดไม่ได้
เดี๋ยวทอด ทอดหมูแดดเดียวแล้วก็กินกับน้ำพริกแคบหมูข้าวต้มครับ
อันนี้ก็ฟัง
ข้าวข้าวต้มคือเอาข้าวใส่น้ำครับผมอ่ะไม่ต้องไปต้มข้าวครับ
นักวิเคราะห์
สวัสดีครับคุณ
แต่ละท่าน นะครับ
ถ้าลุงพลเป็นเหมือนสมัยก่อนนะครับถ้าลุงพลเป็นเหมือนสมัยก่อน
คลิปก็สงสัยก็จะทำเกี่ยวกับ
แนนซี่ก็ส่งอะไรมาให้
ท่องเที่ยวนะครับไม่ก็ แนะนำร้านอาหารนะครับ
อ๋อคุณแนนซี่เชื่อถือไม่ได้หรอกครับพวกนี้นะครับนะอย่าไปดูมันเลยครับ
ตาม สถานที่ต่างๆตามจังหวัดต่างๆนะครับ ที่ว่าออก
ถ้ามันรู้จริงอะตำรวจก็จับไปนานแล้วนะครับ
ไปทำงานนะครับออกไปติดตามงาน
นะ
ก็
ถ้าลุงพลเป็นเหมือนสมัยก่อนนะครับ ลุงพลก็โดนจับครับเงินประกันตัวหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทเนี่ย
ก็ติดตามนะครับเนาะ
คนอย่างลุงพลสมัยก่อนไม่มีหรอกครับไม่ใช่ดูถูกลุงพลนะก็หาเช้ากินค่ำครับรับทราบกันอย่างดีนะครับ เนี่ยแหละครับขบวนการเหล่าขบวนการ ยุติธรรมที่เหมือนกับอายุติธรรม
ต่อไปก็จะมีคลิป แนะนำอาหารนะครับ แนะนำร้าน อาหารที่ว่าที่ผมผ่านไปก็แวะ
บุษบาบอกกลัวทนายสมเกียรติหุ่นดี
ไปทานนะครับเนาะ
ถ้าทนายสมเกียรติหุ่นดีลดได้เมื่อไหร่ทนายก็จะหุ่นดีเหมือนกันนะครับเออแล้วอย่ามาหลงรักธนันกันเยอะละ
ก็จะแนะนำ
ผมเนี่ยลดไม่ยากครับ
เพื่อนๆ นะครับนะถ้าผ่านไปผ่านมาถ้า
ผมเป็นคนลดน้ำหนักไม่ยาก ผมออกกำลังกายไม่เกินสองเดือนครับ
อยากรับประทานอาหาร
เพราะเพราะอะไร
ที่ว่า
เพราะผมเคยเป็นนักกีฬา ผมเคยเป็นนักมวยมาก่อนนักมวยเขาเล่นอะไรเพื่อนเขาเล่นซิทอัพครับซิทอัพแบบเนี้ย
ผมผ่านไปนะครับเนาะ ก็จะได้
หนึ่งสองเนี่ย หน้า
แวะลองเข้าไปชิมดูนะครับเนาะ
พุงจะยุบครับถ้าเล่นซิทอัพเป็นนะครับแต่มันมันจะทรมานสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น
คลิปที่ว่า
ผมสมัยก่อนเนี่ยตอนวัยรุ่นเนี่ยเล่นชิวๆครับ
วิเคราะห์
แต่พออายุเยอะๆขึ้นเนี่ย
เกี่ยวกับคดีครับมันก็
เล่นครั้งแรกๆมันจะเจ็บครับต้องเริ่มจากสิบเท่านั้นนะครับ
เหมือนที่เพื่อนๆเขาวิเคราะห์กันก็คงไม่ได้วิเคราะห์นะครับเนาะ
ตอนนี้เล่นสิบครับแล้วก็สิบครับแล้วก็สิบครับ แล้วก็เพิ่มเป็นสิบห้าครับ
คงจะมี
สิบห้าก็เป็นสิบห้าสิบห้าแล้วก็ยี่สิบครับแล้วก็ยี่สิบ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 
นักวิเคราะห์อื่นๆหลายๆคนวิเคราะห์ไปหมดแล้วนะครับเนาะ
แล้วก็สามสิบ
แล้ววิเคราะห์ก็คงจะเดิมๆนะครับ
พอสามสิบได้ก็ สามสิบสามสิบแล้วก็ห้าสิบนะครับแล้วก็ห้าสิบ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 
ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเนาะ
แล้วก็ต่อไปก็ยกละห้าสิบ
ท้ายนี้ก็
ยกห้าสิบคือเราเล่นหนึ่งยกเราพัก
ขอให้เพื่อนๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะ
พักเสร็จมาเดินเพราะถ้ามีลู่นะก็เดิน
เฮงๆรวยๆ
มาเดินบนลู่
รักษาสุขภาพกันให้
เดินเสร็จลงมาเล่นอีกยกหนึ่งร้อยหนึ่งก็จะเล่นแบบนี้ครับเล่น
อ่า อยู่รอด
เช้าเย็นเช้าเย็นทุกวัน
ตลอด รอดฝั่งนะครับ
ไม่เกินสองเดือนครับ
ให้ผ่านโควิด
ลดอย่างต่ำสี่กิโล
ไปได้นะครับเพื่อนๆ
ผมเล่นมาแล้วผมว่าลดไม่ยากแต่ว่าอยู่ที่นี่มันเล่นไม่ได้
ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ฟิตเนสปิดมาเป็นปีแล้ว ไม่รู้จะไปเล่นตรงไหนจะไปเดินข้างนอกก็ไม่ชอบ
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แล้วคงต้องย้ายไปนะครับ